ถ้าไม่อยากให้มันทรุดเลย ลงไมโครไพล์ถ้าจากหน้างานประมาณนี้นะครับ ลึกประมาณ 3 เมตรนะครับ ต้องบอกว่ากว้าง 3 เมตร แล้วก็ลึกประมาณเมตร50 ตรงนี้ลงแค่ 2 ต้นก็เพียงพอนะครับ ตอกเสาเข็มไมโครไพล์เสร็จนะครับทำเป็น footing เท footing ทำคานแล้วก็เทพื้นนะครับทำเหล็กพื้นเทพื้น ตรงนี้จะเป็นพื้นคอนกรีตเลยนะครับ แล้วก็เอาไม้ระแนงเนี่ยหรือเอาไม้เทียมเนี่ยพื้นไม้เทียมเนี่ยยิงเข้าไปกับพื้นก็ได้ หรือตรงด้านล่างเนี่ยจะเป็นโครงเหล็กก็ได้ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านมัณฑนาเลควัชรพล สายไหมหลังนี้เลย ถ่ายไปแล้ว 2 คลิปเหนื่อยมากๆเลย อันนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมสำหรับหลังนี้นะครับ ผมได้ถ่าย Glass House นะซึ่งเป็นงานต่อเติมทำตั้งแต่ฐานรากเลยยันจบงานเลยยันติดกระจก temper glass ซึ่งเป็นกระจกนิรภัยนะ คลิปนั้นก็คนดูเยอะมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็นงาน Glass House ที่ลูกค้า request กันเข้ามาเยอะนะครับ ส่วนคลิปที่ 2 จะเป็นหลังคาไวนิลฝ้าระแนงหน้าบ้านแบบนี้นะครับ โอ้โห มันสวยรับกับตัวบ้านเลยนะครับ เหล็ก6คูณ2 4คูณ2รับกับสีเฟรมมีเนียมของกระจกของลูกค้าเลยนะครับ รับกันมากๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าไวนิลฝ้าระแนงนะครับ ต้องบอกจะพูดไงดีล่ะ ไวนิลฝ้าระแนงเนี่ยนานๆเราทำทีนึงเราไม่ค่อยแนะนำลูกค้าเนื่องจากงบประมาณจะค่อนข้างสูงนะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดมีงบประมาณก็สามารถทำได้นะครับ และวันนี้นะครับยังมีไวนิลฝ้าระแนงหลังบ้าน ซึ่งเป็นหลังคากันสาดนะคุณผู้ชม แล้วก็มีพื้นเทอเรสซึ่งเป็นพื้นไม้เทียมนะครับ อยู่ด้านหลังตัวบ้านเป็นยังไงตามผมมาดูครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่บริเวณหลังบ้านนะครับคุณผู้ชมนะครับ ตรงนี้พื้นที่เป็นพื้นไม้เทียมตรงนี้นะครับทำการยืนอยู่นะ ซึ่งต้องบอกว่าผมลอง test ดูแล้ว ลองกระโดดดูแล้วนะครับ มีความแน่นและความแข็งแรงมากๆเลยนะครับ พื้นไม้เทียมตรงนี้นะครับ ซึ่งจะรับกับฝ้าระแนงด้านบนเลยนะครับ ฝ้าระแนงด้านบนก็จะเป็นสีไม้สัก ด้านตรงนี้ก็จะเป็นสีไม้สักเช่นเดียวกันนะครับ พื้นไม้ตรงนี้เป็นพื้นไม้เทอเรสนะครับ เป็นไฟเบอร์ซีเมนต์ มีความแข็งแรง มีความทนทานเสมือนไม้จริงเลยคุณผู้ชม ด้านล่างนะครับที่อยู่ใต้ พื้นไม้ตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถเลือกได้เป็น 2 อย่างนะครับ จะเป็นการลงเสาเข็มแบบหกเหลี่ยม หรือจะเป็นเสาเข็มไมโครไพล์ก็ได้นะครับ ในลักษณะงานแบบนี้นะครับ ถ้าไม่อยากให้มันทรุดเลย ลงไมโครไพล์ถ้าจากหน้างานประมาณนี้นะครับ ลึกประมาณ 3 เมตรนะครับ ต้องบอกว่ากว้าง 3 เมตร แล้วก็ลึกประมาณเมตร50 ตรงนี้ลงแค่ 2 ต้นก็เพียงพอนะครับ ถ้าเป็นไมโครไพล์นะ แต่ถ้าคุณผู้ชมบอกว่าอยากประหยัดลงเป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมได้ไหม ได้ ลงหกเหลี่ยม 6 เมตรเลยนะครับ ลงหกเหลี่ยม 6 เมตร 3 คูณ ตีไป3คูณ2แล้วกัน3 คูณ2 6 โดยประมาณ 6 ตารางเมตร ก็ลงประมาณ 6 ต้น ปูพรมได้เลย ตรงนี้แข็งแรงเหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับการดีไซน์นะครับ ถ้าเป็นไมโครไพล์นะครับ ก็จะใช้เครื่องตอกลากเข้ามาตอกนะครับ 2 ต้นก็พอ แต่ถ้าอนาคตคุณผู้ชมมองว่าตรงนี้ทำเล่นๆไว้ก่อน ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรทำไว้ก่อน ได้ใช้ประโยชน์ได้ใช้สอยและอนาคต คิดว่าครอบครัวจะขยาย จะต่อเติมตรงนี้เป็นห้องครัวนะครับ ผมแนะนำลงไปเลย 4 ต้นจบกว่า 4 ต้น 4 มุม 4 ต้นนะครับไมโครไพล์และอนาคตคุณรื้อพื้นไม้เทียมออก แล้วคุณสามารถตั้งเสาเหล็กกล่องขึ้นมา ก่อผนังทำเป็นห้องครัวทำเคาน์เตอร์ครัวได้ด้วยเช่นกันนะครับ แต่ตอนนี้นะครับถ้าทำเป็นพื้นไม้เทียมไปแล้วนะครับ ก็ใช้ประโยชน์กับมันให้เต็มที่นะ ตรงนี้ผมคิดว่ามันก็สวยงามนะ ดูเป็นธรรมชาติดูเป็น feeling ดี ตรงนี้เนี่ยผมสามารถนั่งได้เลยนี่นั่งชิลๆได้เลย แล้วก็ตรงนี้ปลูกหญ้าทำสวนได้เลยอ่ะนี่เสาเข็มไมโครไพล์คุณผู้ชมนี่เลยเห็นไหมเสาเข็มไมโครไพล์โหหนักมากเลยนะเนี่ยผมบอกให้นะเนี่ยแค่เนี้ยผมยังยกไม่ไหวเลยเนี่ยคุณฟังเสียงนี่นะ เห็นนะ สะเทือนเลือนลั่น ดังนั้นเนี่ยหลังนี้น่าจะลงเป็นไมโครไพล์นะ ตรงนี้ไม่ทรุด100%และอนาคตถ้าคุณลูกค้าบอกว่าเบื่อแล้ว หรือมีความจำเป็นจะต้องขยายห้องครัวออกมานะครับผมบอกให้เลยว่าพื้นตรงนี้คุณลูกค้าใช้พื้นเดิมก็ได้นะ แล้วก็ตั้งเสาขึ้นมาได้เลย พื้นเนี้ยก็แข็งแรง แต่ถ้าอยากได้พื้นกระเบื้อง พื้นตรงนี้ก็รื้อออก แล้วก็เทปูนฉาบปูนใหม่ แล้วก็ปูกระเบื้องก็จบ ฐานรากตรงนี้ทำเผื่ออนาคตได้ เพราะว่าอะไรไมโครไพล์นะครับ เมื่อลากเข้ามาแล้วนะครับ เมื่อพื้นที่โล่งๆยังสามารถตอกได้ แต่ถ้าอนาคตตรงนี้คุณลูกค้าบอกว่าปลูกต้นไม้แล้ว หรือต่อเติมเป็นศาลาอะไรแล้วนะ แค่ตอกไมโครไพล์ต้องรื้อทิ้งนะครับ ดังนั้นผมแนะนำตอกทิ้งไว้ก่อนไม่เสียหายนะครับ ตรงนี้ตอกทิ้งไว้ก่อนไม่เสียหายนะครับ อนาคตเราสามารถดัดแปลงได้หรือแจ้งกับทาง project planner ของเราก็ได้นะครับ ว่าอยากดัดแปลงอนาคตเผื่อจะต่อเติมห้องครัวทำฐานรากทิ้งไว้ก่อนได้เลย ตรงนี้ก็ทำได้ด้วยเช่นกันนะครับ มองมาด้านบนนะคุณผู้ชม ด้านบนตรงนี้เราเป็นหลังคาไวนิลฝ้าระแนง โดยที่เราไม่ได้ตั้งเสาเลย เราใช้เป็นแขนค้ำเห็นไหมใช้เป็นแขนค้ำสองแขนสบายๆนะครับ ไม่เขาเรียกว่าอะไร ไม่เครงไม่คลอนไม่ แตกไม่หักแน่นอนนะครับ ตอนที่ขึ้นไปมุงแผ่นนะครับ คนขึ้นไปยืนได้เลย 2 คนสบายๆตรงนี้ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ ผมบอกให้เลยแข็งแรงมากๆนะครับ ในส่วนของตรงนี้ หลังคานี้นะครับ รับกับพื้นไม้อย่างที่ผมบอกนะ ตรงนี้จัดเป็นสวนยาวๆไปได้เลยที่หลังบ้านนะครับ ยิ่งเปิดไฟยิ่งสวยอันนี้ แต่ตอนนี้คุณลูกค้าไม่ได้อยู่บ้านนะ ก็เลยไม่ได้เปิดไฟมันก็เลยมืดหน่อยนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ มองไปสุดตรงนู้นนะครับ จะเห็นเป็น glass house เดี๋ยวผมจะพาแวะไปเยี่ยมเยียนหน่อยนะครับ แต่พูดตรงนี้ให้มันจบก่อนนะครับ หลังคาเมื่อกี้ผมพูดค้างเอาไว้นะ ผมขอโทษที หลังคาเราใช้เป็นเหล็ก 6 บนเหล็ก 4 ล่างนะครับ รับกับหน้าบ้านเลย ซึ่งหลังคาหน้าบ้านเนี่ยเราใช้เป็นเหล็ก 6 บน 4 ล่าง เป็นไวนิลฝ้าระแนงเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยมันจะเข้าเซตกันหน้าบ้านหลังบ้าน เวลามีแขกผ่านไปผ่านมา มาเยี่ยมบ้านคุณ คุณก็ดูว่า อ๋อ นี่ไง มันรับกับหน้าบ้านนะครับ เมื่อเข้ากับหน้าบ้านนะครับ หลังบ้านจึงไม่ใช่ปัญหาเลย คุณจะทำเป็น terrace แบบนี้ แล้วตรงนี้คุณทำเป็นร่องน้ำก็ได้ ตรงนี้เห็นไหมเขาเว้นจอยไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่เกาะกับรั้วโครงการนะครับ เว้นจอยไว้ ตรงนี้ถ้าเห็นมันเป็นปูนดิบๆ คุณสามารถเอากระถางต้นไม้เนี่ยมาวางได้นะครับ เอากระถางต้นไม้มาวางเลย ปลูกต้นไม้ก็ได้นะครับ สวยงามนะครับ หรืออีกอย่างนึงก็คือ คุณไปหาอิฐมาก้อนหนึ่งกั้นตรงนี้ กั้นตรงนี้แล้วก็กั้นหัวท้ายอีกก้อนหนึ่งแล้วก็ตรงเนี้ยเอาปุ๋ยเอาดินใส่ดิน10ถุงร้อยก็ได้ใส่แล้วคุณก็ปลูกต้นไม้ตรงนี้ได้เลยนะครับเมื่อเวลาฝนตก น้ำจะลงร่องตรงนี้ระหว่างหลังคากับรั้วโครงการตรงนี้คือรั้วโครงการนะหลังคากับรั้วโครงการเราไม่ทำติดกันจะมีฝนตกลงมาได้แต่ตกมาไม่เยอะแน่นอนนะครับซึ่งหลังคาของเราตรงนี้เราก็ทำรางน้ำใส่ไว้ด้วยนะครับทำรางน้ำยาวมาเลยนะดังนั้นเวลาฝนตกตรงนี้แทบไม่เปียกเลยนะครับเว้นแต่จะสาดมาจากด้านข้างถ้าสาดมาจากด้านข้างก็อีกเรื่องนึงเพราะด้านข้างมันโปร่งมันโล่งนะครับตรงนี้ประมาณนี้นะครับสวยงามขอย้อนกลับไปนิดนึงนะครับเมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าหลังนี้นะครับทำเป็นเสาเข็มไมโครไพล์นะผมจึงขอเล่ารายละเอียดนิดนึงนะครับตอกเสาเข็มไมโครไพล์เสร็จนะครับทำเป็น footing เท footing ทำคานแล้วก็เทพื้นนะครับทำเหล็กพื้นเทพื้นตรงนี้จะเป็นพื้นคอนกรีตเลยนะครับแล้วก็เอาไม้ระแนงเนี่ยหรือเอาไม้เทียมเนี่ยพื้นไม้เทียมเนี่ยยิงเข้าไปกับพื้นก็ได้หรือตรงด้านล่างเนี่ยจะเป็นโครงเหล็กก็ได้แต่ผมแนะนำนะครับว่าถ้าอนาคตคุณจะต่อเติมเป็นห้องครัวเนี่ยทำเป็นพื้นปูนเลยดีกว่าแต่ถ้าอนาคตไม่ได้ต่อเติมประหยัดหน่อยก็ทำเป็นโครงเหล็กจะประหยัดกว่านะครับในส่วนนี้ เดานะน่าจะเป็นปูนเพราะมันแข็งมากกระโดดหน่อย แข็งมากน่าจะเป็นปูนนะครับอ่ะตรงนี้ก็แข็งแรงนะครับประมาณนี้อ่ะยาวมาถึงนี่เลยครับตามมาครับในส่วนของตรงนี้นะครับผมลงมาก็คือดินนะครับพื้นตรงนี้นะครับยาวไปเลยตรงนี้ก็จะเป็นการปลูกต้นไม้นะแล้วก็จะมีคอมแอร์อยู่ตรงนี้เดินผ่านคอมแอร์มานะครับ ก็จะเป็น glass house นะครับซึ่งตรงนี้ที่เราต่อเติมออกมานี่เลย นี่เป็น glass house ที่เราต่อเติมออกมาเห็นไหมประมาณตรงนี้นะครับยาวออกมาเลยนี่เลยด้านนี้เลย นี่ก็เป็น glass house ที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับอันนี้ก็คือจะพาคุณผู้ชมมาดูรอบบ้านคุณลูกค้าเลยมองมาด้านนี้เป็นรั้วโครงการเป็นพื้นที่ชายธงเห็นไหม นะครับเขาเรียกว่ามีมุมชิลๆอยู่คุณผู้ชมนี่ขออนุญาตนั่งเก้าอี้แล้วกันนะครับมุมชิลๆตรงนี้นะผมบอกให้เลยนะครับว่าสบายมากๆนะครับเห็นไหมถ้าเป็นผมนะถ้าเป็นผมซื้อบ้านนะผมอยากเลือกบ้านที่อยู่มุมรั้วมุมอะไรพวกนี้แล้วก็ต้องดูรั้วโครงการด้วยนะว่าพื้นที่ติดกับโรงงานอุตสาหกรรมหรือเปล่าติดอะไรหรือเปล่านะครับถ้าไม่ติดอะไรแล้วก็เป็นสวนเป็นทุ่งหรือเป็นบ้านคนที่พักอาศัยแล้วก็ห่างจากรั้วไปเนี่ยไม่เสียงดังเนี่ยผมว่ามุมแบบนี้เป็นมุมสงบนะครับแล้วก็มันเป็นบ้านที่ได้อยู่อาศัยจริงๆนะครับถ้าวันไหนอยากปาร์ตี้อยากอะไรก็ไม่ต้องเกรงใจเพื่อนบ้านเพราะว่ามันเป็นมุมสุดเลยแล้วก็ไม่ติดกับบ้านใครเลยนะครับลึกเข้ามาผมว่าบ้านสเกลแบบนี้กำลังดีนะครับในการต่อเติมนะครับในการจัดสวนตรงนี้นะครับ ทางบริษัทสามารถออกแบบได้ด้วยนะครับว่าคุณลูกค้าอยากได้ต้นไม้อะไรยังไงเราสามารถดีไซน์นะครับผ่านภาพ3มิตินะครับในการดีไซน์ให้คุณลูกค้าได้แต่ต้นไม้คุณลูกค้าไปซื้อเองนะทางบริษัทยังไม่มี connection ในการจัดสวนนะครับแต่เราดีไซน์ให้ได้นะครับแต่ตอนนี้เรารับทำสระว่ายน้ำแล้วสร้างบ้าน1ชั้น2ชั้นเรารับทำแล้วถ้ายังไงก็สอบถามกันมาได้นะครับแล้วก็โซนพื้นที่ต่างจังหวัดนะคุณลูกค้าไม่ว่าจะเป็นชลบุรีระยองอันนี้คือฝั่งตะวันออกนะชลบุรีระยองฉะเชิงเทรานะครับ สมุทรปราการทำหมดเลยถ้าเป็นฝั่งเหนือก็ปทุมธานีอยุธยาสระบุรี สุพรรณบุรี นนทบุรีทำหมดเลย ถ้าเป็นฝั่งตะวันตกก็จะเป็นนครปฐม ราชบุรี กาญจนบุรีนะครับ ลงไปถึงเพชรบุรี อันนี้คือลงใต้แล้วนะ ลงใต้ก็จะเป็นเพชรบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาครก็รับทำเหมือนกันนะครับ และไปถึงหัวหินแล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ลองสอบถามกันมาดูได้นะครับ คลิปท้ายๆขายของนิดนึง ต้องขอโทษด้วยสำหรับใครที่ฟังแล้วเบื่อนะ ต้องขอโทษจริงๆนะครับ ถ้าใครไม่เบื่อก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ และก็ถ้าใครอยากได้เสื้อ inbox มาสอบถามได้เลย ราคาไม่แพง ตอนนี้เรากำลังรวบรวมเสียงโหวตอยู่นะครับ ถ้าเกิน 100 คนผมทำนะครับ แล้วก็ขายให้ราคาต้นทุนบวกค่าส่งนิดหน่อยแล้วกันนะครับ อยากให้ แฟนคลับได้ใช้ได้ใส่นะครับ ไปกันก่อนนะครับ วันนี้ขอบคุณจริงๆเลย สวัสดีครับ